สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็ลงมาจากเขาปักเรียบร้อยนะครับ เฮ้ย เอา แวะปั๊มปตท.ครับ รถลูกพี่ตามมาทำไมนี่สภ.วังน้ำเขียว เอาแล้วเอาแล้ว งานเข้าแล้วนี่ แวะพักก่อนนะครับ เพิ่งลงมาจากเขาปักครับ เช็คดูสภาพ หกล้อหน่อยครับ ว่ามีขยับไหม
พวกแอนโซ่มันดึงล้ออ่ะแล้วมันก็ทำให้ล้อเลี้ยว
ขยับเหรอ แน่นอน
นิดหน่อยอ่ะ
โอ้ตึงอยู่ตัวนี้ตึง ไม่มีปัญหา ผมไม่ นั่งอยู่ในรถแบบ ไม่ค่อยโล่งอกเท่าไหร่เลย <laughs> โอ้ อยากเสียวอะครับยังเสียวเลยอะ เพราะว่ามองมาข้างหลังนี่ เหมือนมันกระโดดนะครับเหมือนมันกระโดด แต่ว่ามีโซ่ล็อกสองเส้นอย่างนี้ก็อุ่นใจครับ โอ้ตึงเปี้ยเลย ไม่มีปัญหาหรอก
เรียกเลยแล้วไปไหนนะ
ไม่มีคลาย
ต้องเปลี่ยนชื่ออะไรแล้วแบบนี้
ท่อบุบหน่อย
ตอนนี้
สเตย์ก็ได้สเตย์สั่นนะนี่มานี่สเตย์ฝั่งนั้น ถึงได้สเตย์โต๊ะไปเลยแบบนี้
โอ้ นั่งในรถจนเมื่อยขามาเลยครับ ลงมายืดเส้นยืดสายหน่อย นิ่มดีนิ่มดีครับ S700 คันนี้ เอ๊ะเสียป่ะ ฮะ เอา
หนักคอมเป็นหนักคอมเอสอยู่
โอ
โอ้ยอย่างยับ
้ ยังยับเลย ถ้าขับกลางวันนี่ไม่ได้เลยนี่
นี่เลย โอ้ย
โอ้ลมเย็นสบายมากครับ
ออกมาเย็นกว่าอยู่ในรถ
ตอนนี้เราถึงไหนนี่ อันนี้มันคืออะไรวะ NVR อู้กระทิงไหม ฝีมือแท้ สวยเลย โอ้คนนี้จะไปลงสนามเลยมั้งนี่ เอ้ยเสียนี่เสีย
นะเอเชีย โอ้กี่บาทมีไหมหน้าขาด
ฮะ
หน้าขาดมันอ่ะ
หน้าคาด
เออมันพัง
แล้วต้องไปดูชลบุรีแล้ว วันอาทิตย์อีก
ครับกินมาม่าแล้วไม่ใช่
กินง่ายๆเลยไม่ยากหรอก
ใช่
มันดังอะไรแซ่ดตรงเนี้ย
สุดหรือเปล่า
ฮะ
โอ้ยลมนี่
ฮะ
ลมมัน ไอ้ มันไอ้นี่ข้างหนึ่งเด็ ไอ้ลมถุงลมมันแตกอ่ะรอยร้าวอ่ะ
เออ
เออแล้วเนี่ย
เนี่ยฝั่งลงตรงเนี้ย
เนี่ยฝั่งเนี้ย
เออ
เออลมกับลม
ดังแซ่ดเลย
ถ้าถุงลมมันลมออกอ่ะ
ไอ้ทุกลมหัวเก่งใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
มันรั่วตรงรอยแตกอ่ะ
อ่า
ถ้าลมน้อยมันจะเห็นไหมมันไม่ค่อยนิ่มอ่ะ
อืม
ไม่ได้เปลี่ยนนะไม่มีตังค์
ตัวนี้เบรกลมไหม
เบรก
เบรกลมหรือเบรกน้ำมัน
เบรกแห้งครับเบรกลมครับ
เบรกแห้ง อ๋อ โอ้แต่วิ่งดีเนาะ
ชุดเขาดีนี่
โอ้สุดยอดเลยวิ่ง
ไม่เห็นเปลี่ยน
ฮะ
เปลี่ยน
ไหน
ไม่เห็นเปลี่ยนเอาเอ700
700อ่ะ โอ้ยังไม่มีตังค์หรอก
เย้ ไหน
ยังไม่มีตังค์เสียว่ายังไม่เห็นเอา700
นิ่มเลย
นิ่มนิ่ม
วิ่งไกลๆนิ่มเลยย้ายช่วงสั้นๆกินน้ำมัน
อืม กินน้ำมันบ่
กินแล้วช่วงสั้นๆกิน
บ่
โอ้ย้ายรถเกี่ยวช่วงสั้นๆเมื่อกี้เนี่ยว่า
โอ้กินลิโพเมื่อกี้
แล้ววิ่งไกลๆแบบนี้
อันนี้ที่ไหนอะพี่
ที่ไหนบางน้ำเขียว
เขียวนะ
วังน้ำเขียว อันนี้จะลงแข่งยิง DL เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาให้ถอดบังโคลนหน้า
ไม่งั้นลื่นเนาะ
ใช่
เดี๋ยวไปครอบไอ้ใหม่เดี๋ยวไปครอบกล่องไว้
เพราะว่า
อืม
เซนเซอร์มันจับบังโคลนหน้า
ฮะ
เขาให้ถอดบังโคลนหน้าออกคนที่จัดงาน
ให้ถอดออกได้ไม่มีปัญหา
เซนเซอร์มันจับบังโคลนหน้า
ได้เดี๋ยวเครื่องมือเรามีถอดเลย
น็อตสี่ตัว
ของผมต้องถอดไหมเนี่ย
น่าจะถอดแหละพี่
โอ้
เพราะว่าเซ็นเซอร์มันจะจับมันต้องจับล้อหน้าไงมันจับยาง
นั่งจนเจ็บขาเลยอ่ะ
จับยางหน้าเข้ายางหน้าใหญ่ได้เปรียบเนี่ย
อ๋อเซ็นเซอร์มันจับล้ออ่ะ
ถ้าบางฝุ่นอยู่ข้างหน้ามัน
อ๋อมันจะจับยางก่อนไอ้จับบังฝุ่นก่อน
ใช่ แต่ว่าฝุ่นก่อนเราก็เสียเปรียบหรอก
เดี๋ยวโทร
ใช่ไหมเราอยู่ถอยหลัง
เดี๋ยวโทรไปถามเขาเลย
โทรถามให้หน่อยไม่ต้องถอดได้ไหม
เออ
แต่เห็นอะไรในเฟซเขาลงมา
ใช่ไหม
ทั้งที่บ้านคุยภาษาอะไร
เขมิ้นเลยครับ
เขมรบ่
ครับ
บ่ นี่ไง เดี๋ยวนี่ ซื้อนี่ไปกินบนรถเลยนี่ KFC นี่ KFC เคลื่อนที่ครับ ตอนนี้อยู่ปั๊มปตท.วังน้ำเขียว
โอ้ตอนที่เอามา ว่า ต้องติด